โอ้นางรำนี่ครับมากมายครับตอนนี้โชว์แค่สองคนก่อนโอ้โห
อะโจจาโจจาโจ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 
อ่า
อะโจจาโจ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 
จึ๊กโอ้โหลำยั่วพ่อนาคเฮ้ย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 อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ไอ้ทุกคนนาคลำเอง
วันนี้อิมเนมไม่มาไป แล้วขยันเต้น อย่าไปเต้นอย่างนี้ใครเอาเดียวนะเดี๋ยวจะไม่ได้บวชเอา
โอ้ เอ้ยพ่อนาคสนุกไปด้วย อ้าวเอ้ย โอ้
ถึงสักที
เฮ้ยไอ้เสือกจะไปไหนล่ะ
เสือก ไปไหนถึงแล้ว
เนี่ยเหรอเขาช่องคลอด
เฮ้ย
ห้องแคบ
ช่องแคบ
แคบพอไหม
เฮ้ย นี่มันขุนน้ำนางนอนหรือเปล่า
ไม่มีน้ำจะบ้าไง
ไปดูนี่มีหมูป่าอยู่ในนั้น
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวมันก็มาแล้วฆ่ามันนี่แล้วกัน
ไหนอ่ะ
เฮ้ย
พี่เสือก
เฮ้ย
ข้าวเหนียวสองปั้นน้ำตาลสองปึกคนแก่กอดกันหัวสั่นงึกงึก
เอาละครับ
เชิญพระยาข้าพระองค์
ไหนวะ
คนไหนเนี่ย
เสือก
คนนี้เหรอไอ้นรสิงห์หน้าปาน
ไม่ใช่
เออ
เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงอะไรนี่
เนี่ยเหรออ๋อปานมันอยู่ตรงแก้มนั่นเอง
เฮ้ย
อย่างเงี้ย ล็อกเป้า
แล้ว
มึงตาย
เฮ้ย ผิดเป้าหมายแล้วครับเฮ้ย
ใครวะ
มันมาจริงๆด้วย
นี่เราผ่านไปได้ยังไงกัน
กูเองเว้ย
สุริฉัน
กูไปตามคำท้ามึงไง
อะไร
เรื่องอะไรพี่เสือก
กระทืบบาท
ว่าที
พวกเดียวกัน
กระวาดวางกระทืบบาทกระวาดว่า
อะไรวะ
เฮ้ยมึงนี่กล้ามากำกลาย
เข้าไปเลย
เราตั้งใจมาบวช ไม่สร้างบาปเราตั้งใจมาบวชไม่สร้างบาป บิดากำชับเอาเขาไว้ แล้วตั้งนะโมตั้งสติ แล้วตั้งนะโมตั้งสติ ตั้งสมาธิไม่หวั่นไหว หวังบุญกุศล ในศรัทธาหวังบุญกุศล ในศรัทธา ถึงใครจะด่าก็ไม่สนใจ
ดีแล้วพระองค์ท่าน
โอ้ย
สติเพคะสติเพคะ
ถ้ามันเป็นธรรมะธรรมโม ที่แท้ มึงก็ไม่แน่จริงนี่หว่า
เฮ้
เฮ้ย
ยมึงคนที่ไหนเฮ้ย ไม่แน่จริง
สติไปข้าพระองค์
กูไม่แน่จริงหรอก
ใครแน่ไม่แน่ไม่รู้
ไอ้นรสิงห์คนใจชัว
แต่กูเหนเอา
มันลุกครึ่งมันลุกครึ่ง
ไอ้นรสิงห์
เอาไง
คนใจชั่ว
มึงจะเอาไงล่ะ
วันนี้เงาหัว มึงต้องหาย
กูเป็นคนเผ็ด
กูจะมาฆ่า ไอ้หน้าปาน
สุริชัน
กูจะมาฆ่า
เฮ้ย
ไอ้หน้าปาน
เฮ้ย
มึงมีสันดานใจโหดได้
เฮ้ย
บัดบัดซบ
ไม่วะ
ปากดีเหลือเกินทนไม่ไหวแล้ว
ไม่วะ มาดิ
ฟังหม่อมฉันฟังหม่อมฉัน
มีอะไร ยาย่า
กัมมุนาวัตติโลโก กุ๊กกุ๊กกุ๊กพ่อไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ย่างอาถูกเผา ไก่ย่างอาถูกเผาอ่ะมันจะถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา
มึงจะมาขายไก่ย่างก็จะฆ่ากันตายห่าอยู่แล้วเนี่ย
เขาจะฆ่ากันตายอยู่แล้วมกขายไก่ย่าง
ไป
อ๋อ มึงพี่น้องกันใช่ไหมเนี่ย
เออ
พี่น้อง
และให้ใจเย็นๆไม่ได้เกี่ยวกันใจเย็นๆไปคะ
พี่น้องกัน
เป็นคนเพชรบุรี
ไป
เอาไงล่ะมึงเอาไง
จะเอาไงล่ะ
เออ
มาแน่จริงก็เข้ามาเถอะ
ระวังนะพวกท่าน
ไอ้ป่าห้อย
ไอ้สุริฉันมันกล้ายาม
ไอ้เยย
อะไรวะ
ไอ้สุริฉันมันกล้ายามทำไมถึงทำกับฉันได้
ไม่ทำอะไรเลย
ดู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 เธอทำ
โยโยโย
อะไรของมันวะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เฮ้ย
โยโย
มันล่อสำเนียงคนเพชรนะ
โย
ดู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 เธอทำ
ขออีกเที่ยว
มึงนี่นะพลาดไม่ได้เลย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
โย
ไหวนะ
มึงคิดว่ากูไม่แหน่
โย
เรารักกันชอบกันก็เลยวันอยู่
จุกรุกจุกุกจุกรุกกุกกุก
นี่อยู่ดีๆจู่ๆเธอมาจากไป
เป็นไง
นี่พี่น้องนะครับ
อย่าก้าวของเครื่องใช้ฉันก็ดูดี
มึงอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
สีดีบอกมาเลกลับหายไปถุย
ไม่ดีนะคะ
ปุตตะแปดปุตตะปิด
มันเล่นสกปรกอ่ะ
ทำไมไงวะ ว้า
เฮ้ย
ถอยหมาเลยสุริชัน
ระวัง
เราบวชไม่ได้ใจเริ่มโกรธเราบวชไม่ได้ใจเริ่มโกรธสองมึงมีโทษที่มาท้าทาย
เราคนเพชรบุรี เลือดเพชร
ระวังตัว
โถ่เว้ยที่แท้มึงไม่แน่จริง มึงก็ไม่แน่จริงนี่หว่า ไอ้หน้าตัวเมีย
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้า
ปากดีเหลือเกิน
ยไม่วะ
เอาดิ
ว่ากูทำไม
ว้าย ว้ายว้ายดูสิ
ระวังเพคะพี่มันช่วยมันแน่เลย พี่มันช่วยมัน
นนมึงดึงมึงดึงพี่มึงไว้ก่อนพี่มึงจะขึ้นเขาแล้วนน
เออ พี่เสือก
พี่มึง
กูใจเด็ดกว่ามึงเยอะ
มันมาด้วยกันจริงป่ะเนี่ย
กูจะเข้าห้องน้ำคนพิการด้วย
มึงเป็นมนุษย์ไม่มีมนัสมึงเป็นมนุษย์ไม่มีมนัสนรสิงห์มันสัตว์ใจโหดได้ถ้าหากมึงกลัวก็ต้องรีบมากราบ
มึงมาว่ากูไม่แน่จริง หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
ถ้าหากมึงกลัวให้มึงต้องรีบมากราบมาสารภาพกูจะให้อภัย
เฮ้ยไอ้นรสิงห์นี่ไอ้หน้าหมา
เฮ้ย
ไอ้นรสิงห์ไอ้หน้าหมากูมาร้องท้าเลงออกมาไว
ข้ามมาแล้วนะ
สู้มัน
ๆมาท้าต่อยแล้วก็ท้าตี
เออ
มาท้าต่อยแล้วก็ท้าตีแต่มาวันนี้
ทำไม
กูไม่สบายอ่ะ
ยืนตัวชาหน้าเสีย
พี่เสือ
ไปหาหมอ
ยืนตัวชาหน้าเสียด่าไอ้หน้าตัวเมียช่างเสียหาย
ไอ้หน้าตัวเมีย
ทนไม่ไหวใจจะขาด
หน้า
ทนไม่ไหวใจจะขาด
ขอร้องมั่ง
ใจจะขาดแล้วเอ่ยใจจะขาดแล้วเอ่ย
มองหน้าต่างข้างบ้านเมื่อวานเขามีงาน เป็นไรอ่ะ
เจ็บคอ
ไม่สบายเหรอ
อืม
จ้องจะไอไง
ใช่
มึงร้องเพลงแล้วมึงก็ไอไปอย่างเงี้ยมันมันเสียเพลงเขา
แล้ว
ดังนั้นมึงร้องไปเดี๋ยวกูไอแทนเอง
มันเก่งนะเนี่ย
ได้เหรอ
ฮะมี
เก่งยังไง
มีไอแทนกันด้วยเหรอ
ร้องเพลงให้คนเขาขำได้นะเก่งนะ
เออ
ไม่ก็เจ็บคอไงเดี๋ยวมึงไอแทนกูเหรอ
เดี๋ยวกูไอให้
เก่งนะ
มองหน้าต่างข้างบ้าน
ไอ
เมื่อวาน
อาชิว
ร้องไป
เรามีงาน
ไอเจ็บคอระคายเคืองคอ
แต่งกัน คนรวย
โอ้โหเสลดพันคอเลยไอ
แบง ไม่แย่
ไอคอ
ไปแล้วใครจะฟังกูร้องเพลงเนี่ย
มึงไอหรือมึงบอกอาการหมอเนี่ยฮะ
ยัง ยังยังไม่ไอกระดอกกระแดกเลย
กูนึกว่าหมออาการหมอไปหาหมอไป
ไม่ไป
มันน่ะ
ไม่เว้ยมึงอะ
ด่านรสิงห์เหมือนหมูหมา
ไอไอ
ด่านรสิงห์เหมือนหมูหมาถึงเวลามึงต้องตายเก่งจริงแน่จริงวิ่งมาไวเออเออตายแน่
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าใครมันแน่จริงกว่ากันไอ้หน้าบานพี่เสือ
ไปเลย
จัดการไป
วันนี้เนี่ยถึงที่ตาย
เฮ้ยมึงไปไหนอะ
พี่เสือ
มึงสู้ใครเนี่ย
โอ้พี่มึงรักมึงมากเลยสุริฉัน
ไปแล้ว ไปแล้ว
โถไม่ได้เรื่องเลย
นี่เหรอพี่ชายของมึง
เออสิวะ
รนหาที่ตายแท้ๆสุริฉันถ้ามึงไม่อยากตายก็กลับไปซะ
ถ้ามึงแน่จริงก็เข้ามาเลย
เข้ามา
เอาเฮ้ย และแล้วสุริฉันเฮ้ยเสียงร้องหวีดวายทำให้ราชบุตรนรสิงห์ต้องหยุดยั้งการเอาชีวิตเจ้าสุริฉัน
ขอ ยก ดาบเงื้อ
ฆ่ากูเลยสิวะ
ปากดีซะด้วย
หวังจะฆ่า ให้ตาย ได้ยินเสียง ร้องวาย เหมือนคนที่ใกล้ หมดฟอร์ม ใครร้องวะ มาริโอ
พะยะค่ะ
ใช่เสียงเองหรือเปล่า
อ๋อหม่อมฉันไม่ได้ร้องพะยะค่ะ
ไหนลองร้องให้ฟังหน่อยสิ
มันจะดีเหรอ
ร้องให้ฟังเดี๋ยวนี้
ว้าย
อืม
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วใครร้องวะ
อี ยาแพท
ยายา
เฮ้ยพระองค์เรียกชื่อถูกเพคะ
เจ้าร้องหรือเปล่า
โอ้ยผมฉันไม่ได้ร้องเพคะ
ไหนลองร้องให้ฟังหน่อยสิ
เออพระองค์จะให้ผมฉันร้อง
บอกให้ร้องไง
เออ
อี โอ อา อีอูอาอาชิบลูจิบอา ฮะอาชิบลู
โอ้
เฮอีละปูละออเดปูละเอ้ยเมปะเฮปะเฮปะ
เดี๋ยวมันเหนื่อยมันหยุดเอง
เพลงอะไรยาวจัง
แหมพี่เทเชื่อไหม
ฮะ
แกร้องข้าวไม่มีอารมณ์เลยวะ
มึงจะมีได้ไงมึงไม่มีหรอก
ทำไม
พ่อมึงอะชอบ เนี่ยเสียงเนี้ยป๊อกบอกว่าเทร้องเทร้องเทร้องฮีอีฮีฮีโอ
อ้าว ไม่ต้องแล้ว
จำไม่ได้แล้วเรื่องมันเคยผ่านมานานแล้ว
แขนหักไม่น่าจะชู้เลยแต่บอก
เออไม่น่าเจ้าชู้เลยบอกผ่านมานานแล้วด้วย
จี้มันด้วย
ไม่มีใครร้องใช่ไหม
ไม่มีพี่ค่ะ
ร้องเปล่า
จับมันไว้
ไม่ได้ร้องเว้ย
อะไร
ขอยกดาบจะฆ่า เอามือ ไปคว้า จับปิ่น
น่ะ
อย่าอยู่เลยมึง
ชั่ว
ไป
ไอ้หน้าบ้าน
ให้หวั่นไหว ใจทวิน
ทำอะไรวะ
เมื่อพระได้กลิ่นน้ำหอม
เอากูคืนมานะ หน้าบ้าน เฮ้ย
ชื่นใจ
อะไรวะ
กลิ่นอะไรคุ้นๆ ไหนลองดมอีกทีสิ กลิ่นเหมือนซุกี้ยากิโคจิ
อะไรวะ หน้าบ้าน
อ่า หรือจะเป็นน้ำซุปใหม่ ล่ะ แม่
อะไร
มันกินได้ที่ไหนล่ะ
กินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ใช่หมูไม่ไผ่
นี่ไงไม้ไผ่
คนละไผ่กัน
คนละภัย
มึงหิวใช่ไหม
เออ
มึงอยากกินโคจิ
ฟรีปะล่ะ
โอ้มึงคุยกับเขาเองเถอะ
โน่นนต้องถามทางโน้นว่าฟรีไหม
ของเขาดีเว้ย
โคจิอ่ะ
เออ
อยากจะเข้าไปดม
จับมันไว้
ที่มวยผม เขามุน
ปล่อยดิวะ
พระยังได้กลิ่น กรุ่นกรุ่น มันช่าง ละมุน ละมม ได้กลิ่นหอมในผู้ชาย
ปล่อยดิป้า
พระแปลกใจ จริงๆเคยเห็น แต่ผู้หญิง เขาใช้สิ่ง ยั่วยอม ได้กลิ่นสเปรย์ เทสไป หรือส่วนไหน เจ้าปลอม
จับมันไป
หน้าไปปล่อยไปเดี๋ยวนี้นะผมไม่ปล่อยเว้ยปล่อย ปล่อยกูดิวะ ปล่อย
เฮ้ย
รู้ไอ้สุริฉันคนนี้แล้ว เราไม่อาจปักใจเชื่อได้ ว่าไอ้สุริฉัน นั้นเป็นชาย มีอยู่ทางเดียว เราจะต้องตามจับตัวเจ้าเสือกให้ได้ และเราถึงจะได้รู้ความจริง ว่าที่แท้จริงแล้วไอ้สุริฉัน เป็นหญิงหรือว่าเป็นชายกันแน่